ผมนะฮะไปกันที่โครเอเชียกันอีกนิดนึงนะครับโครเอเชียก็แล้วกันก็อย่างที่บอกว่าเจ๊บอยของเราที่ไม่อยู่เกือบ1 สัปดาห์เนี่ยไปมีความสุขกับ2หนุ่มไง
เธอแน่ใจเหรอว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยบอยโพสต์ว่าน่าชื่นอกตรม
ไม่เป็นไร
นางบอกว่าอย่าเมาส์นางชีวิตจริงตอนนี้นางกำลัง
ไม่ได้
so sad นางกำลัง sick มาก
ไม่จริงหรออ๋อ Love Sick เรื่องจริงเลยใช่ไหม
Sick คือมีอีก6 คน
อ๋อไม่ใช่
<laughs> Sick คือมีอีก6 คน
sick ป่วยนะล่าสุดนะฮะก็เป็นบรรยากาศภาพที่นางส่งตรงมานี่ก็
นางป่วยนางป่วย
landing ถึงสนามบินนะที่โครเอเชียหลายคนถามโครเอเชียอยู่ตรงไหนอันนี้ก็พูดตรงๆตอนแรกเราก็หามกันนะโครเอเชียเจ๊นึกถึงไหมแผนที่ที่เป็นรองเท้าบูทอิตาลีอ่ะ
อยู่ตรงไหน อิตาลีฮะ
อิตาลีอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโครเอเชียนางอยู่ตรงข้ามอ่าวกันอ่ะ
ฮะ อ๋อ
อยู่ในเวิร์กนั่นแหละ
ก็โซนยุโรปสิ
ประมาณนั้นนั่นแหละนะครับก็ดูบ้านเมืองนะครับอันนี้น้องไว้ของเราก็เดินอยู่ที่โครเอเชียนะครับแล้วก็มีน้องกัปตันเนี่ยก็เดินเคียงคู่ไปคือเรียกว่า คือไปจิ้นกันที่นู่นไงแล้วก็มีกระโดดขี่คอกันอย่างนี้
ก็ไปจิ้นกัน คือคนที่ไปด้วยเนี่ยก็ happy นะฮะดีดากรี๊ดนะเวลาเห็นน้องเนี่ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจริงๆเขาเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ
จริงๆจริงเหรอ
ที่เอา
มีลุ้นไหม
ไม่มีหรอกดูก็รู้ไม่มีกลิ่น
ไม่ให้จิ้นได้ ให้ฟินกันหน่อยไหม
ไม่หรอก
ไม่นะ
ก็ทำให้แบบแฟนคลับน่ารักดูแบบเป็นคู่จิ้นกันไงเหมือนคู่จิ้นแต่แบบจิ้นแบบจิ้นแบบชายชายไง
คือตอนเนี้ย แฟนคลับรายการเพื่อนบ้านเรานายเอนเตอร์เทนเขาก็ลงรูปโอ้โหแทบจะทุกต้นชั่วโมงเป็นข่าวเลยอะโอ้โหแล้วก็ตามไปกดไลค์เนี่ย
นี่คนนี้ชื่อน้อ
น้องบอย
งบอยไม่ใช่คนกลางอะรู้น้องบอย
น้องบอยคนกลาง คนซ้ายเนี่ยน้องกัปตันคนขวาน้องไว้
น้องกัปตัน น้องไว้ หรือว่าน้องโน่น้องโน่นั่นแหละ
น้องโน่เจ๊บอยเราก็เลยไปขัดขวางความรักเขาเห็นไหมล่ะ
จริงๆทริปเนี้ยไม่ได้ทำความฝันของน้องเลยทำความฝันของพี่บอย <laughs>
นางหาไงนางหาใครเอาใครไปดี
แล้วเห็นไหมเดชะบุญนะแล้วนางก็ไปทริปที่มีชื่อว่า Love Sick
มอย
มอยมอยนางมอยนาง
เดี๋ยวกลับมาโดนเคลียร์ตอนแรกเจ๊ก็บอกอยากไปต่างประเทศกับนายเอนเตอร์เทนบ้างใช่ไหม
อยากไปสิยังไม่ได้ไปเลยเนี่ยเขาจะให้ฉันไปไหม
ก็เจ๊อ้อเท่าน้องกัปตันกับน้องไว้เขาไหมล่ะ
แหม
เห็นไหมล่ะ
มันก็ต้องไปในฐานะอีกแบบหนึ่ง
อ๋ออีกแบบหนึ่งใช่ไหมล่ะ
ไม่จะบอกว่าก่อนที่เขาจะไปลงที่โครเอเชียเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าเขาต้องไปลงเครื่องใหญ่ก่อนไปลงที่ออสเตรียก่อน
ครับ ใช่
แล้วก็ต่อเครื่องเล็กมาลงที่โครเอเชีย
ถูกต้องนะครับเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยเขาบอกว่าจะมีภาพส่งมาจากโครเอเชียอีกแล้วก็เดี๋ยวติดตามกันได้แบบเต็มๆที่นายเอนเตอร์เทนนี่แหละนะครับส่วนช่วงหน้าเรามีแขกรับ